สวัสดีครับ นนท์กรภัทรครับผมครับศิลปินจาก Razer Music ครับ
ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จไม่อยู่ที่นั่นไม่ได้ใจ
โอเคครับ วันนี้ MellowPOP มี mission มาฝากนะครับ ชื่อว่าตอบให้ดีมีอะไร
ครับ
กติกาคือมีสถานการณ์ให้คิดสั้นๆว่า สิ่งนี้ดีหรือไม่ดีต่อความสัมพันธ์เพราะอะไร ให้ตอบอย่างเร็วตามที่เราคิด ถ้า นับ 3 2 1 แล้วตอบไม่ได้หรือตอบไม่ทันถือว่าข้อนั้นไม่ได้คะแนนนะครับ คำถามแรกนะครับ ลืมวันสำคัญแฟน แล้วเราขอไถ่โทษด้วยการเลี้ยงข้าว อันนี้ดีหรือไม่ดี
ไม่ดีครับ การลืมวันสำคัญแฟนเป็นความผิดที่มหันต์ครับผม เลี้ยงข้าวไม่พอครับ
<laughs> ข้อต่อไปครับ
ครับ
แฟนบ่นว่าอยากกินของหวาน เราเลยหาขนมหลายๆอย่างมาให้เขาเลือก อันนี้ดีหรือไม่ดีครับ
ดีครับ เพราะว่าเมื่อแฟนเรากินน้ำตาลนะครับ เขาจะอารมณ์ดีครับ
เออ ข้อต่อไปครับ หวานใจขอไปเที่ยวทะเลช่วงน้ำขึ้น เราเลยสั่งห้ามไม่ให้ไปจนหวานใจโดนเพื่อนโกรธ
ครับ
อันนี้ดีหรือไม่ดีครับ
เราจะขับไปส่งครับ ไม่ดีครับ ห้ามไม่ดีครับ เรามีแต่สนับสนุนเท่านั้นครับ
เออ ข้อต่อไปครับ แฟนชอบศิลปินวงหนึ่งมากเราเลยตัดสินใจไปซื้อบัตรไปเซอร์ไพรส์
ครับ
อันนี้ดีหรือไม่ดี
ครับ ดีสุดๆครับ หน้าบานแน่นอนครับ reaction ครับ
เออ ข้อต่อมานะครับ เราทำงานยังไม่เสร็จอยู่ที่บริษัท แต่โกหกว่าแฟนตอนนี้อยู่บ้านแล้ว เพราะไม่อยากให้แฟนเป็นห่วงตอนดึกๆอันนี้ดีหรือไม่ดีครับโกหกว่าอยู่บ้านแล้ว เพราะไม่อยากให้แฟนเป็นห่วงตอนดึกๆอันนี้ดีหรือไม่ดีครับ
เราจะซื้อออฟฟิศไปอยู่ที่บ้านครับ เราจะซื้อออฟฟิศไปอยู่ที่บ้านครับ เราจะซื้อออฟฟิศไปอยู่ที่บ้านครับ
เออตัวไปอยู่บ้าน
การจบตัดปัญหาทุกอย่างครับ เราแก้ปัญหาที่ต้นเหตุครับ
แก้ปัญหาด้วยการใช้เงิน
เงินครับ เงินแก้ปัญหาได้ทุกอย่างครับ ไม่งั้นเราจะทำงานหาเงินไปทำไมครับ
เลิศ ข้อต่อไปแฟนพาเราไปรู้จักครอบครัวของแฟนไปทานข้าวพูดคุยกัน แต่เขาแนะนำกับครอบครัวว่าเราคือพี่ชาย อันนี้ดีหรือไม่ดีครับ
ไม่ดีครับ ไม่ดีครับ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนครับ ครับ ความพยายามอยู่ที่ไหนครับ ความพยายามอยู่ที่ไหนครับ เราเป็นในพี่ชายความพยายามเราไม่กว้างพอใช่ไหมครับ
แนะนำกับครอบครัวว่าเราคือพี่ชาย คือพี่ชาย คือพี่ชาย ข้อต่อไปนะครับ เราชอบเขามาก แต่เขาก็ชอบเรามากเช่นกันแต่ให้เราเป็นได้แค่เพื่อน
ครับ
อันนี้ดีหรือไม่ดีครับ
ครับ ดีครับ เพราะเรารู้สึกว่า สุดท้าย อย่างน้อยเราไม่ได้เสียเขาไปในชีวิตครับ เรายังมีเขาอยู่โคจรรอบๆชีวิตเราครับผม
ข้อต่อไปครับ เห็นแฟนดูโปรโมชั่นร้านบุฟเฟ่บ่อยๆเลยพาไปเลี้ยงเองเลย
ครับ
อันนี้ดีหรือไม่ดีครับ
เราจะซื้อร้านชาบูให้แฟนครับ
เออ เพราะว่า
เมื่อแฟนมีความสุขเราจะมีความสุขครับ
เราใช้เงินในการแก้ปัญหา
ถูกต้องครับ เงินเท่านั้นที่ knock everything ฮะ
เออ
ธนที่ knock everything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบิน
โอเคครับ ข้อต่อไปนะครับ ข้อสุดท้าย
ครับ
เราชอบเพลงแนวหนึ่ง แฟนก็ชอบเพลงแนวหนึ่ง เลยตกลงกันว่าจะเปิดเพลงตัวเองคนละ1 ชั่วโมงสลับกัน อันนี้ดีหรือไม่ดีครับ
เราจะเลิกฟังเพลงและฟังแต่แฟนของเพลงของแฟนครับผม
เออ
แล้วมีอุทานเลยเหรอ เกินคาด
โอเคถือว่า mission นี้ complete นะครับ เย้
เกินคาดเกินคาด
โอเคครับ ให้ฝากผลงาน
ครับฝากด้วยนะครับความพยายามอยู่ที่ไหนนะครับเหมือนที่ความพยายามของผมที่จะตื่นในตอนนี้นะครับ Please Try Again นะครับผมทาง YouTube Riser Music นะครับผมแล้วก็ Streaming Platform เลยนะครับแล้วก็สามารถขอเข้ากันมาได้นะครับที่ MellowPOP นะครับผม เยี่ยมยอดครับ